ทำยังไงถึงจะแบบ เข้าถึงหรือว่าสามารถที่จะเข้าใจดนตรีแนวนี้ได้นะครับ ดนตรีเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของภาษาเนาะเป็นเรื่องของความเข้าใจ เพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยอันดับหนึ่งผมแนะนำก็คือการฟังนั่นเองนะครับ คุณจะต้องแบบเออฟังแล้วก็ซึมซับเอาภาษาเอาแบบ information ของดนตรีนี้นะครับเข้าไปให้ได้มากที่สุดนะครับ การฟังเนี่ยมันก็มี สอง ระดับเนาะในความเห็นของผมเนี่ยการฟังมี สอง ระดับ การฟังเพื่อความเพลิดเพลินคือเป็นการฟังทั่วไปเปิดดนตรีเป็น background เปิดแบบ ตอนที่เรา กินข้าวอะไรก็ว่าไปนะครับ อีกระดับหนึ่งก็คือการฟังแบบ deep listening นะครับ deep listening ก็คือการฟังที่เราแบบเก็บรายละเอียดฟังแบบตั้งใจมาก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 นะครับ อย่างเช่น สมมุติผมเล่นเปียโนอย่างเดียวเนี่ยถ้าเกิดฟังแบบตั้งใจฟังจริงๆอ่ะสมมติผมเปิดมา track หนึ่งอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแบบเปียโน trio หรือว่าเพลงอะไรก็ได้เนี่ยคือมันต้องฟังถึงขนาดว่าเรารู้ว่าเบสเล่นอะไรแบบไหนนะครับกลองชิ้นไหนนะครับตี snare หรือว่าตีฉาบหรือว่าตี hi-hat ตอนช่วงไหนอย่างเงี้ยนะครับมันต้องแบบเจาะลึกลงรายละเอียดขนาดนั้นมากนะครับสำหรับใครที่แบบอ่าอยากจะลงลึกดนตรีนี้ลงไปอีกนะครับก็อยากจะแนะนำให้หาครูนะครับที่มีความสามารถมีประสบการณ์ทางดนตรีนี้นะครับเพราะแน่นอนนะครับการเรียนดนตรีแบบหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยผมว่ามันเกิดประโยชน์มากๆนะครับในการพัฒนาฝีมือของคุณเองนะครับก็ตอนนี้ผมสอนอยู่ที่ศูนย์ศึกษาดนตรีสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลที่สยามพารากอนนะครับชั้น สี่ เอ นะครับหรือว่าเรียกสั้นๆว่า เอ็ม ซี จี พี สยามพารากอนชั้น สี่ เอ นะครับก็มาเจอกันได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดใครนะครับอยู่ในเมืองที่อาจจะเรียกว่าไม่มีครูทางด้านนี้นะครับแน่นอนนะครับก็มีการเรียนออนไลน์มีคอร์สเป็นวิดีโอนะครับมีเวิร์กช็อปหรือว่ามีวิดีโอสอนของต่างประเทศนี่เยอะแยะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ Open Studio นะครับ My Music Masterclass นะครับเอ่อ Elite Music Mentor นะครับก็มีเยอะแยะมากมายนะครับที่คุณสามารถแบบไปสมัคร subscription นะครับก็จ่ายเงินแล้วก็สามารถที่จะ access เข้าไปดูวิดีโอของเขาได้มากมายนะครับแล้วเดี๋ยว Tanakrit Talks Jazz จะมีอะไรให้ดูในเร็วๆนี้ก็ติดตามชมนะครับ หนังสือจำเป็นต้องซื้อไหมนะครับณจุดๆนี้เนี่ยผมยังไม่ได้อยากจะแนะนำให้ซื้อหนังสือนะครับ เพราะว่าตามที่เคยพูดไปนะครับแจ๊สมันเป็นเรื่องของภาษาเป็นเรื่องของการบอกเล่ากันปากต่อปากอย่างเงี้ยการซื้อหนังสือเนี่ยจริงๆ มันไม่สามารถที่จะ capture หรือว่าแบบสามารถที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ หรือว่าสไตล์ของแจ๊สได้โดยตรงนะเพราะเราไม่สามารถแบบถ่ายทอดเสียงในการเขียนได้ในตัวอักษรได้นะครับ แต่ว่าเล่มนี้นะครับที่ผมเคยทำวิดีโอรีวิวไว้นะครับ Charlie Parker Omnibook เนี่ยสำหรับใครที่แบบเออพอจะมีพื้นฐานแล้วเนี่ยก็แนะนำให้แบบลองซื้อมาศึกษาซื้อมาดูก็ได้นะครับ ซึ่งผมไม่ได้แบบสนับสนุนการอ่าน transcription การเรียนเพลงโดยการแบบอ่านโน้ตนะครับโดยเฉพาะในทางแจ๊สเนี่ยการแกะเพลงแน่นอนมันสำคัญที่สุดนะครับโดยการใช้หูของเราเองเนาะสำหรับใครที่คิดว่าแบบเออดนตรีเนี่ยมันยากหรือว่ามีความคิดที่ว่าเราเองยังไม่พร้อมหรือว่าแบบเออ skill ฉันเองยังไม่ถึงต้องอ่านโน้ตให้ได้ดีกว่านี้ก่อน ต้องมีเทคนิคที่ดีกว่านี้ก่อนเนี่ยผมอยากจะบอกว่าเราสามารถที่จะแบบเรียนควบคู่กันไปได้นะครับ ซึ่งในส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเริ่มเรียนแจ๊สตอนอายุสักประมาณสิบสี่ สิบสาม สิบสี่ อย่างเงี้ยนะครับตอนนั้นเองเนี่ยผมก็เล่นเปียโนคลาสสิกได้ระดับหนึ่งนะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบเก่งอะไรขนาดนั้นแบบยังเล่นสเกลทุกสเกลไม่ได้เลยนะครับซึ่งแน่นอนของอันเนี้ยมันสามารถเรียนควบคู่กันได้นะครับไม่ใช่ว่าแบบคุณจะแบบมุ่งไปในสไตล์ใดสไตล์หนึ่งแล้วคุณจะแบบต้องทิ้งอีกสไตล์หนึ่งไปนะครับส่วนตัวผมคิดว่าแบบมันเป็นดนตรีมันก็คือดนตรีอะนะมันสามารถแบบไหลไปด้วยกันได้นะครับเพราะว่าคุณจะเรียนแจ๊สแต่คุณก็ยังแบบเออมาสามารถมาฝึกบาร์กมาฝึกโซนาต้ามาฝึกสเกลได้มาฝึกเล่นคอร์ดเพลงป๊อปได้นะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ยมันอยู่ที่ attitude อยู่ที่ mindset ของคุณมากกว่านะครับว่าคุณจะ ศิลปินหน้าใหม่ไฟแรงในสมัยก่อนเนี่ยก็เรียกว่าจะได้รับเชิญได้รับการทาบทามให้มาอยู่ในวงของเหล่าปรมาจารย์ทวยเทพนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างแบบเฮอร์บี้แฮนค็อกหรือว่าเวนชอตเตอร์อย่างเงี้ยสมัยที่เขาแบบยังเป็นหนุ่มหน้าใหม่กันเนี่ยเขาก็ได้รับเชิญโดย Miles Davis เนาะให้ไปอยู่ในวงของ Miles นะครับแล้วก็อย่างที่รู้กันนะว่าสองคนนี้ก็แบบกลายเป็นตำนานของแจ๊สไปนะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับซึ่งเรียกว่าในระบบเนี่ยในระบบการเชิญการที่เราได้ไปอยู่วงกับศิลปินระดับตำนานเนี่ยอาจจะแบบหายากขึ้นมาแล้วนะครับมีระบบของการเรียนดนตรีในมหาวิทยาลัยมีระบบของ jam session ที่เป็น Public Jam Session นั้นเนี่ยเข้ามาทดแทนนะครับก็ใครที่แบบเอออาจจะพอเล่นเป็นแล้วนิดนึงเนี่ยก็อยากจะให้แบบหาที่ออกไปแจมออกไปเล่นออกไปพบปะพูดคุยกับนักดนตรีที่มีความสามารถหรือว่าเก่งกว่านะครับมันก็จะเป็นการเรียนรู้โดยการเล่นมีการแชร์ประสบการณ์ไปในตัวนะครับอันนี้ผมว่าเรียกว่าได้รับประสบการณ์มากมายนะครับในการที่แบบออกไปแจมถึงแม้จะเป็นการแจมแค่เพลงเพลงเดียวผมว่าเราได้รับอะไรความรู้ใหม่ๆมากมายนะครับที่เราเองอาจจะไม่สามารถรู้เองได้จากการที่แบบซ้อมอยู่ในห้องคนเดียวหรือว่าเรียนกับครูอย่างเงี้ยเราต้องออกไปแบบเผชิญโลกความจริงไปเจอประสบการณ์ตรงแล้วประสบการณ์เนี้ยมันก็จะแบบสอนให้เราสามารถพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นนะครับมี skill ทางด้านต่างๆได้มากขึ้นนะครับคุณแพทเมทินีเนี่ยเคยบอกไว้ว่าจงเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในวงที่ตัวของคุณเองจะเป็นคนที่กากที่สุดในวงนะครับเขาพูดว่าอย่างนั้นก็ลองไปคิดดูแล้วกันว่าทำไมนะครับ สุดท้ายก่อนปิดคลิปนะครับอยากจะบอกทุกคนว่าเออมันไม่มีอะไรที่เร็วเกินไปเนาะเราสามารถที่จะเริ่มเรียนเริ่มศึกษาสไตล์แนวดนตรีใหม่ๆได้ตลอดเวลานะครับตราบใดที่ใจเรารักนะเพราะว่ามันก็เป็นเรียกว่าเอาใจเข้าสู้นะนะครับ อยากจะถามมุมมองของคนที่เคยเรียนดนตรีออนไลน์ดนตรีโดยการแบบซื้อ master class หรือว่าเข้าไปในเว็บที่มีการสอนดนตรีแบบออนไลน์เนี่ยมีความคิดเห็นกันแบบไหนยังไงบ้างนะครับว่าเออมัน effective ไหมมันใช้ได้จริงหรือเปล่ามันมีอุปสรรคยากไหมมันต่างกับการเรียนเดี่ยวหนึ่งต่อหนึ่งยังไงบ้างหรือเปล่านะครับก่อนจะจากกันในวันนี้นะครับอยากจะฝากช่องการ์ตูนของเพื่อนผมนะครับที่ชื่อว่า Waker นะครับปาฏิหาริย์แห่งกาลเวลานะครับใน อี พี หน้านะครับจะมีเพลงของผมอยู่ในการ์ตูนนั้นด้วยนะครับก็เป็นการ์ตูนที่เรียกว่าอยู่ยาวคงคู่เว็บตูนมา หลายปีผมว่า ห้าหก ปีได้แล้วนะ แล้วก็กำลังจะใกล้จบแล้วนะครับ เดี๋ยวเพลงของผมจะอยู่ใน episode หน้านะครับ ก็ยังไงฝากติดตามปาฏิหาริย์แห่งกาลเวลาด้วยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ขอฝาก Tanakrit Talk Jazz ไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็กด follow นะครับ กดไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณดูกันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาพูดคุยในประเด็นต่างๆ ของการเรียนการศึกษาการฟังดนตรีแจ๊สนะครับ กันอีกในตอนต่อๆไปนะครับ ยังไงก็พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ